แพ็คสินค้ามาดี โอเค เรามาเปิดกัน อ่า ต้องแกะตัวนี้เหรอ เปิดยากนะ ตันตัน โอเค ครบถ้วนสมบูรณ์ เดี๋ยวลองเทสดู ทดสอบปั๊ม handuro หกคิว สี่สิบสอง เมตร หกร้อย วัตต์นะครับ ปั๊มอยู่ใต้น้ำนะครับ ของ control สีฟ้าสดใส test หนึ่งแผงนะครับ หนึ่งแผง แดดกำลังดี ไม่รู้ตั้งอะไรมั่ง เทสว่า น้ำออกเฉยๆไหม ปั๊มทำงาน โอเค เอาพังซะแล้ว <laughs> ตกเลย โอเค จบการ testing อยากรู้น้ำขึ้นเยอะไหม ก็ได้อยู่